ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์รชฏะวงษ์จันทร์นะครับ เป็นนายแพทย์ชำนาญการโรคปอดนะครับ หรือว่าคุณหมอโรคปอดอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชสุพรรณบุรีครับ วัณโรคนะครับ วัณโรคเองเนี่ยคือการติดเชื้อชนิดหนึ่งนะครับ โดยที่การติดเชื้อนี้สามารถติดเชื้อโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยติดเชื้อที่ปอด หรือว่าจะติดเชื้อในระบบอื่นๆของร่างกายเราได้นะครับ โดยที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีการระบาดของวัณโรคค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นมานานแล้วนะครับ ซึ่งการติดเชื้อเนี่ยสามารถแพร่กระจายได้โดยง่าย โดยที่เราอาจจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ได้ครับ อ๋อ คำถามนี้ดีมากเลยครับ วัณโรคเองเนี่ยถ้าเราติดเชื้อที่บริเวณปอดนะครับ ก็คือคนไข้เนี่ยมักจะมีอาการไอเรื้อรัง น้ำหนักลด หรือว่าไข้กลางคืน ซึ่งการติดเชื้อที่บริเวณปอดเนี่ยเป็นเหตุหลักในการระบาดของวัณโรค คือมันระบาดทางการหายใจ เราคุ้นเคยกับการติดเชื้อโควิด หรือติดเชื้อไข้หวัดธรรมดา อันนั้นการระบาดแบบหนึ่งนะครับ แต่วัณโรคเนี่ยการระบาดสามารถระบาดได้ง่ายกว่าการติดเชื้อโควิดอีกด้วยครับ อาการของวัณโรคนะครับขึ้นอยู่กับตัวของอวัยวะที่ติดเลยนะครับ ถ้าคนไข้ติดเชื้อที่บริเวณปอดเนี่ยอาการของวัณโรคจะเป็นการแสดงอาการของโรคทางปอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเรื้อรังนะครับ น้ำหนักลด หรือว่าไอกลางคืน รวมถึงบางคนเนี่ยก็จะมีไข้ต่ำๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการติดเชื้อวัณโรคสามารถไม่มีอาการได้นะครับ หรือบางคนติดเชื้อวัณโรคที่ตำแหน่งอื่น เช่นต่อมน้ำเหลือง ก็จะมีภาวะต่อมน้ำเหลืองโตนะครับ หรือติดเชื้อวัณโรคที่บริเวณไขสันหลัง อันนี้ก็จะเป็นอาการแสดงอีกแบบหนึ่งนะครับ การติดเชื้อวัณโรคหลักๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับภูมิเราด้วยนะครับ โดยที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งระบาดของวัณโรค แต่ว่าถ้าสมมติภูมิเราไม่ดี เช่นเราเป็นเบาหวานที่คุมไม่ดีนะครับ โอกาสที่จะเป็นวัณโรคก็จะมากขึ้น หรือในบางกรณีเราเคยอยู่ในบริเวณที่มีการสัมผัสกับคนไข้ที่เป็นวัณโรคนะครับ เช่นการอยู่ในเรือนจำมาก่อน อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นวัณโรค รวมถึงคนไข้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงมากๆอันนึงที่จะทำให้เกิดเป็นวัณโรคได้ครับ จริงๆการป้องกันที่ดีคือการที่เรารู้และตระหนักไว้ว่าเรามีการสัมผัสกับคนที่เป็นวัณโรค อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่าวัณโรคเองอาจจะไม่มีอาการก็ได้ เมื่อใดก็ตามที่เรารู้ว่าเราสัมผัสกับคนที่เป็นวัณโรคนะครับ อาจจะเป็นอยู่บ้านเดียวกัน ร่วมบ้านเดียวกัน หรือทำงานในสถานที่เดียวกันมากกว่า แปด ชั่วโมงต่อวัน ปัจจัยเหล่านี้ถ้าเรารู้ทำให้เราจะตระหนักได้เนี่ยเราควรจะมาพบแพทย์เพื่อเช็คว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นวัณโรคไหมนะครับ ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการหยุดวัณโรคได้นะครับ ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นแหล่งระบาดมาเนิ่นนานและการที่เราทุกคนตระหนักรู้นะครับว่าวัณโรคเป็นโรคที่รักษาได้ และเราทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาโรคนี้ร่วมกัน การที่เมื่อเรามีปัจจัยสัมผัสกับคนที่เป็นวัณโรค เมื่อเรามีปัจจัยเสี่ยง การมาตรวจพบแพทย์เป็นสิ่งที่ควรกระทำอย่างยิ่งนะครับ เพื่อสังคมของเรา รวมถึงทุกคนที่เป็นวัณโรคนะครับ การกินยาที่ตรงเวลาสม่ำเสมอ ให้ความร่วมมือกับทางนักการแพทย์ของเรานะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ประเทศเรายุติวัณโรคนี้ได้ Yes we can เอ็น ที บี ยุติวัณโรค เราทุกคนทำได้ครับ เพื่อเมืองไทยปลอดวัณโรค เพื่อโลกเราปลอดวัณโรคครับ